กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ไม่ใช่มนุษย์อวกาศนะครับ <laughs> ใส่แมสเลยมนุษย์อวกาศ จะเป็นดาวอพอลโลอ้าววันนี้ก็ ขอแนะนำนะฮะ น้องๆที่รักและเคารพทุกท่าน <laughs> อ้าว น้องเจก่อนเลย น้องเจทักทายหน่อยน้องเจนี่ก็
สวัสดีค่ะ
อยู่ในสถาบันสุขภาพพลังจิต เมืองมหาเศรษฐี นะฮะอยู่ในคณะของเราเหมือนพี่น้องกันทั้งหมดเลยน้องเจน้องเจี๊ยบแล้วก็เพื่อนกันกับน้องแบมใช่ไหมฮะน้องเจน้องเจี๊ยบเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์อาคมอาจารย์ปานีนี่คณะเดียวกันหมดเลย วันนี้ ขอสัมภาษณ์น้องแบมก่อนน้องแบมมาใหม่
ค่ะ
<laughs> น้องแบมมาใหม่
รีวิวเหล็กไหล
น้องแบมมาใหม่แต่ว่า พ่อแม่พี่น้องรู้จักน้องแบมอย่างดีนะฮะเพราะน้องแบม บอกแนะนำหน่อยได้ไหมฮะแนะนำพ่อแม่พี่น้องว่าน้องแบมทำอะไรบ้างฮะพี่
ค่ะ ค่ะก็มีรับรีวิวสินค้านะคะแล้วก็เซ็นสัญญากับ คลินิก ทำความสวยความงามอะไรพวกนี้อะค่ะก็ ส่งรีวิวมาได้รับเรื่อยๆนะคะ
แล้วน้องแบมนี่ คลินิกเขามาเซ็นสัญญาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
แล้วก็น้องแบมเป็นเน็ตไอดอลด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วต่อไปจะทำ ช่องยูทูบเบอร์ไหมที่มีอะไรอะช่องตัวเองอะ
ก็มีคิดเอาไว้นะคะวางแผน
วางแผนอยู่เนาะแล้วตอนนี้ก็ งานก็ไม่ได้ขาดมือ <laughs> นะฮะ ทีนี้น้องแบมก็เป็นเพื่อนสนิทกับทางน้องเจน้องเจี๊ยบนะฮะ วันนั้นน้องแบมมีประสบการณ์วันนั้นน้องแบมก็มาหาพี่กับเพื่อนนะฮะแล้วก็น้องแบมก็ได้บูชาไหนวงไหนไปก่อน
วงนี้ค่ะ
วงนี้ไปก่อน
Infinity
แล้วพี่ก็ ปลุกเสกให้ใช่ไหมบูชาจากพี่แล้วก็ปลุกเสกให้
ค่ะ ใช่
แล้วก็ ผลปรากฏว่า ได้เงินวันไหน
ก็ เช้ามาค่ะได้เงิน นอนนอนอยู่ก็ได้เงินเลยค่ะ
ได้เงินเอาบอกเป็นจำนวนได้ไหม
ตอนนี้เหรอ ก็เยอะแหละก็ครึ่งแสน เออ อันนี้คืองงค่ะก็คือนอนอยู่ก็คือได้เลย
งงไหม งงไหม
ใช่
ถัดจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงไหม
ก็
กี่ชั่วโมง
ตอนเย็นอีกวันตอนเย็นของวันนั้นเลยก็ได้รถหนึ่งคัน
หลังจากได้แหวนได้พี่ปลุกเสกแหวนให้ไปใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงถึงได้เงินก่อน
อ่าคืนนึงก็เดี๋ยวนะประมาณ3 ชั่วโมงได้ไหม
3 ชั่วโมงได้เงินก่อน
ใช่
ได้หลักแสนก่อนจะกี่แสนก็อุบๆไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากปลุกเสกเอาทีนี้เอา3 ชั่วโมงได้เงินใช่ไหมเป็นประสบการณ์ตัวเองนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอาตั้งแต่ได้แหวน กี่ชั่วโมงอ่ะได้รถ
หลังจากนั้นอีก7 ชั่วโมงค่ะได้รถ
10 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้เงิน หลายแสนถูกต้องไหม
อีก7 ชั่วโมง
อีก7 ชั่วโมงก็เลย3 ชั่วโมงไง10 ชั่วโมงพอดีนับจากได้แหวนถูกต้องไหม
อ๋อค่ะใช่
10 ชั่วโมงได้รถมูลค่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าเทียบมูลค่า คันนี้ประมาณเท่าไหร่
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ใช่ค่ะ
happy ไหม งงไหม
นี่ไง
ตอนแรกงงไหม
happy ไง
งงไหมว่า
รถมาอีกวงหนึ่งเลย
แล้วได้แล้วรู้สึกว่า มีพี่คลินิกมาเซ็นสัญญาด้วย
ใช่ก็ให้อาจารย์ทำหน้าให้
หลัง
อืม
นะฮะ อันนั้นก็คือพี่แก้กรรมให้
ใช่ค่ะ
นะฮะพี่แก้กรรมให้ แล้ว สรุปแล้วก็มีโชค3เรื่อง
ค่ะ
เรื่องเงิน เรื่องรถแล้วก็
เรื่องงาน
มีงานเข้ามาจ้ะ
มี งานที่พี่คลินิกมาเซ็นสัญญาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้ววันนี้น้องแบมก็มาบูชาแหวนพี่อีกวงหนึ่ง
นี่วงนี้
นะฮะ เดี๋ยวจะปลุกเสกเพิ่มให้อีก
ใช่ค่ะ
ดูซิว่า
จะได้อะไรอีก
จะ ได้อะไรอีก เดี๋ยวติดตามจะได้อะไร happy ไหม
happy ค่ะอาจารย์
happy ไหม เอาละวันนี้จะเป็นพิธีใหญ่เหมือนกันนะ พิธีเนี้ย จะเป็นพิธีอาบน้ำมนต์
ค่ะ
อาบน้ำมนต์เขาเรียกว่า นี่ ของที่จะมาอาบเราต้องของดีไหม
ดี
เราต้องคัดให้ดีที่สุด พ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ ลูกแก้วจักรพรรดิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหายากไหม คนที่จะมีเขาจะมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ใช่ไหมฮะแล้วมีขนาดพิเศษใหญ่จัมโบ้ไปอีก แต่อันเนี้ย ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพราะโรงงานก็มีลูกแก้วแบบนี้จริงไหม ถูกต้องไหมแต่อันเนี้ยผมได้บูชามาจากบ้าน ท่านเศรษฐี ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำอายุท่านสมัยนี้อายุเป็นร้อยๆแล้วท่านเสียไปแล้ว นะฮะ ก็ตกทอดไปถึงลูกชายท่านนะฮะและท่านก็เมตตาให้มาบูชา นะฮะเพื่อจะเอามาส่งเคราะห์พ่อแม่พี่น้องไง ถามว่าถ้าน้องแบมน้องเจน้องเจี๊ยบอาจารย์อาคมอาจารย์ปณีดูอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องดูอย่างเงี้ยจะรู้ไหมเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ไม่รู้อะค่ะ
ดูไม่ออกค่ะ
ดูไม่ออกครับอาจารย์มันสามารถ
แต่ถ้าพลิกขึ้นมา เป็นยันน้ำมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อันนี้คือหลักฐานชัดเจนครับอาจารย์
จบไหม
จบครับหลักฐาน
นี่ไงฮะยันน้ำมนต์เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เป็นเหรียญนี้
ค่ะ
ถามว่าลูกแก้วผม มีทั้งหมดตอนนี้ ผมว่า ผมมีน้อยกว่าบ้านท่านเศรษฐีแล้วกันอะ <laughs> ใช่ไหมแต่ก็น้อย เพราะลูกแก้วแบบนี้จะทำพิเศษ เขาจะสั่งจากต่างประเทศแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก ลูกแก้วเนี้ย สักลูกจะหาเจอไหม
ไม่เจอ
แต่ได้
ไม่มีทางหายากมาก
แต่ได้เฉพาะใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ถึงผมมีน้อยกับบ้านท่านเศรษฐีก็มีท่านเมตตาให้มา น้องเจคิดว่าพี่มีกี่ลูก
ประมาณ50-60ลูก
อ่ะน้องแบมคิดว่าพี่มีกี่ลูก
โอ้ถ้าพี่เจมาเยอะขนาดนี้หนูก็ต้อง80แล้วป่ะ
ตอนนี้พี่มีประมาณ250ลูก
อืม
งงไหม งงไหม พ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูนะฮะใน Facebook ด็อกเตอร์เอพลังจิต มีลูกจัมโบ้น้องแบมเห็นไหมที่พี่ส่งไปให้อ่ะ
ค่ะ
ลูกใหญ่จัมโบ้
เอามือทาบก็ไม่มิด
เอามือทับก็ไม่มี
แปดเท่าไหร่
8 นิ้ว
แปดนิ้ว
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้ว
เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้ว ลูกบอลลูกหนึ่งเลย ก็ได้รับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะ ว่าท่านเศรษฐี ท่านอาจารย์ลูกท่านเศรษฐีน้องสาวท่านอาจารย์ด้วย นะฮะคุณป้าที่ท่าน แบ่งมาเพื่อต่อไปจะทำพิพิธภัณฑ์ เมืองมหาเศรษฐีที่ชัยนาท ของจะได้ตกอยู่กับคนไทย อยู่กับคณะเรานี่แหละนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำน้ำมนต์ด้วย ลูกแก้วจักรพรรดิยันน้ำมนต์ นะฮะเป็นยันของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยยันพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่เก่งด้านไหน พูดปุ๊บคนเข้าใจง่าย
ค่ะ
พูดปุ๊บได้เงินปั๊บ <laughs> พูดปุ๊บอัครสาวกเบื้องขวา ปัญญาฉลาดที่สุด ต้องพระสารีบุตรยันพระสารีบุตรยันน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกงั้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะมีปัญญา และพูดปุ๊บ คนเข้าใจปั๊บดีไหม
ดีค่ะ
ขอเงินปุ๊บได้ปั๊บ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างพูดเล่นๆนะอ่ะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำมนต์ก่อนอาบน้ำมนต์ อันนี้สุดยอดนะ
สุดยอดแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
พอใจไหม ที่จะมาวางบนหัวแล้วทำน้ำมนต์ให้เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้ใช้สายยางเลยนะบางทีต้อง
ดี
ค่ะ
ส่งเจ้ากรรมนายเวรนะฮะเป็นพิธีแก้กรรมด้วย เรียกเงินด้วยดีไหม
ค่ะ
ไล่สนงเสนียดจันไรนะฮะ จันไรหันไปทางอาจารย์อาคม <laughs> พูดเล่น ให้ออกไปอ่ะอันนี้หนึ่งอันนะยังไม่พอนะ แต่ก่อนทำพิธีเนี่ย มันจะต้องมีของดีอีก รู้จักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพไหม
รู้จักค่ะ
หลวงพ่อเดิมเก่งด้านไหน
อืม
ดังมากไหม
ดังค่ะ
ดัง
เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหนองโพ เกจิยุคโบราณไปแล้ว
อืม
หายากไหม
หายาก
เราต้องเอาของดีท่านมาลงหัวหน่อยดีไหม
ค่ะ
เอาล่ะหลวงพ่อเดิมเก่งเรื่อง มีดเทพกษัตริย์ตา
อ๋อ
มีดเทพศาสตา เขาบอกคนคำโบราณเขาบอกว่ามีดบินต้องวัดหนองโพ เหมือนกับเราภายในอะไรมีดบินนะ ใครเหนียวขนาดไหนเจอมีดเทพศาสตาแทงทีเดียวทะลุหมด เพราะท่านคัดของออกหมด
อืม
ให้สักเหนียวเหนียวไหนเจอมีดปึ๊กเดียวหมดเลย จริงป่ะ แต่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เดี๋ยวจะเอามีดบ้านพ่อเศรษฐีเหมือนกัน มีดนี้เป็นมีดงาช้างทั้งเล่มเลย หายากไหม
อืม
ด้ามงาช้าง
สวยเนาะ
นี่นะฮะพ่อแม่พี่น้อง นี่น้องชักแล้วนะชักมาหน่อยแล้ว อ่ะอันนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นมีดงาช้างทั้งอันเลย ของสูงไหม
สูงค่ะ
ปกติมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่งาช้างแต่นี่งาช้างขนาดใหญ่
อืม
จะเอามาเคาะหัว สักยันต์ให้ด้วย เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอีก
ดี
ทีนี้ใครแทงเราเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
เอ้าหลวงพ่อเดิมท่าน สมัยก่อนนะทหารผีรู้จักไหม
ไม่เข้าไม่เอา
อ๋อน้องผมไม่เอาค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
กลัวโดนแทงไม่
ถ้าเขามาทำร้ายเรา
อ๋อ
พูดถึงว่าทำร้ายเราปองร้ายเราเขา
ค่ะ
เอาค่ะหนูเอา
ก็มีอันเป็นไปเข้าใจไหม
ค่ะ
อันนี้น้องขับคุยเล่นขำๆไม่ใช่ว่ามีแฟนไม่ได้ <laughs> อยู่โยโคพันเกินไปไม่ใช่ มีเสน่ห์ใช่ไหม มีเสน่ห์ด้วย อ้าว ดูความเก่านะเห็นไหม เนี่ยจันอ้อ
นี่ กี่ปีครับอาจารย์
โอ้โห
ถ้านับอายุจะได้เป็นธรรมทานวิทยาทาน
ผมว่าเป็น100 ปีแล้วมั้งเนี่ย นะฮะนานน่ะ แล้วดูด้ามดูมีดเก่าไหม
เก่า
เป็นเสน่ห์
สนิมเลย เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
สักยันต์เลยอาจารย์ถ้าฟันเข้าเนี่ย
เขาดูงาก็จบแล้ว
ครับ
ด้ามเนี่ย อันเนี้ยเป็นเงินเห็นไหม เนี่ย แล้วเก่าไหมเนี่ย แล้วยันท่านเลยเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนี่ย หาได้ไง เราก็จะมาทำพิธีให้ เนี่ยเก่า เอาละ วันนี้จะใช้ตรงไหน สมเด็จองค์ปฐมจะมาทำให้พระพุทธเจ้าองค์แรกเราจะอาราธนา ท่านบอกว่า ให้สักเฉพาะตรงนี้ เรียกเงินเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนเมตตาใช่ไหม อธิษฐานเอาอยากได้อะไร ลงยันหน้าทองใหญ่ให้ทั้งหมด ดีไหม
อืม
เอาละเริ่มจากใครก่อนอยู่เฉย อ่ะน้องแบมก่อนเลย นั่นแหละอยู่เฉย ลงเฉพาะหัวเท่านั้นศีรษะดีไหม นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิพายินดียะเหตุเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติ อิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ ต่อด้วยคาถาเงินล้านเลยจะได้รวยๆจริงไหม สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจัมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติพมมาจมาเทวาพิรภาวตุเมมหาปุญโญมหาลโภตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยโคนายังเวงสาวราสีวราสา วิระอิทิโยพุทธศาสมณีมะพุทธศาสวะโหสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ต่อด้วยคาถาพระล่วง คาถาประจำตัวหลวงพ่อปานวัดบางชมพูสืบต่อมาจนถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาปลุกพระนั่นเอง อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิด อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิด สัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะอ้าวจบด้วยคาถาจักรพรรดิสมเด็จองค์ปฐม ส่วนคนอื่นก็ไม่ต้องไปทำแล้วนะเสียเวลา ต่อไป แล้วแต่ท่านจะว่าไปเลยดีกว่านะองค์ปฐมท่านจะว่ายังไงบ้างว่า น้องแบมเป็นไงเมื่อกี้ลงไปไงรู้สึกเป็นไง
โล่งอะค่ะอาจารย์
มันโล่งยังไง
รู้สึกเหมือนแบบเหมือนมีอะไรแบบคุ้มครองอะ อืม
นี่คือ ความรู้สึกของน้องแบมถูกต้องนะ ของที่จะมาลงหัวก็ต้องเป็นของสูงสุดแล้วจริงไหม
ค่ะ
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้เถิด สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจมาเทวาสเปยคาปริยันติพมมาจมาเทวาพิรภาหุตุเมมหาปุญโญมหาลโภตุเมมิเตภาหัวติพุทธมาอุณอโมพุทธายะวิรัตโยโคเนยสาวสิโยสาวิระอิโยพุทธะมณีวะพุทธะสวะโหสัมปจิตฉามิเววะหาลืออิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหันตัสสะอ้าวล่ะ คนอื่นขี้เกียจท่องแล้ว ลงเลย ไม่เสียเวลา เดี๋ยวท่องให้หน่อยใช่ไหม อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนิเถิดสัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจมาเทวาสเปคะปริยนติพมมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาพุทโธมหาลโภวุตุเมมิเตภาวุติพุทธมาอุณโมพุทธายะ วิโยโคนยาวสาวสิวสาวิระอิโยพุทธะมณีมะพุทธะสวะโหสัมปจิตชามิเปเวภาลือเอาละรวยทุกคน สองคนนั้นตอนโทษทีนะน้องไปนะ สองคนนั้นก็ไม่ได้ทำนะอยู่โยงหัวพันไปหมดแล้ว
อืมต่อด้วย
อิจิทิติพุทธามิตังขอเดชะเดชะขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่พระองค์นี้เถิด
รู้สึกไง
สัมจิตฉามินาสังสิโมพมมายมะเทวาสัพเพยคาปริติโมมายมะเทวาพิลาภาตุเมมะอุโยมะโก
เรารู้สึกไง จริงเหรอ รู้สึกรู้สึก
พุทธเมเมเตภาวติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิราชโยโพนิยาสสสาวิราอิโยพุทธสัมเมมะพุทธสัจโหติพุทธเมมาลือ
ตีทั้งวัน อืมก็เลยชินแล้ว
สัมจิตฉามินาสังสิโมพมมายมะเทวาสัพเพยคาปริติ
ไป
พมมายมะเทวาพิลาภาตุเมมหาอุโยมหาลโภโพตุเมเมเตภาวติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิราชโยโพนิยาสสสาวิราอิโยพุทธสัมเมมะพุทธสัจโหติพุทธเมมาลือ เอาละ ยังไม่จบ เคาะสักหน่อย นี่ ขอบารมีหลวงพ่อเดิมนะคุ้มครองพวกเรานะ เราไปไหนท่านจะได้ไปด้วยนะคุ้มครองลูกหลานอย่างพวกเรา เอาล่ะ วิธีต่อไปเราจะพาไปอาบน้ำมนต์ด้วย เดี๋ยว ขออนุญาตนะฮะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นพิธีอาบน้ำมนต์นะครับ